Hero Line War เออผมไม่เคยเล่นเวอร์ชันนี้นะ ก็มันคล้ายๆกับ Line Tower War แต่แทนที่จะเป็น What อ๋อ มันเป็นโหมด มันเป็นโหมด Random Hero นี่หว่า แล้วทั้งสองทีมฮีโร่เหมือนกัน โอเค ก็ก็โอเค ผมได้ Dark Ranger นะ ก็ไม่แย่ ไม่แย่ มี charm โอเค เป้าหมายเขาของเราก็คือส่ง unit ไปฝั่งนู้น เอ๊ะ แล้ว แล้วจุดส่งของเราอยู่ตรงไหนอะนี่ฐานนี่ฐานเพื่อนเรา อ๋อ ฐานเราอยู่นี่อ่ะทำไมเป็นสีนั้น The fuck นึกว่าส่งไปได้ โอเค เราก็ส่งไป ต่างจาก Line Tower War ตรงที่ก็ตามชื่อ Line Tower War ก็คือใช้ป้อมกันใช่ไหม อันนี้ใช้ฮีโร่กัน อย่าให้ศัตรูเข้าไปตรงจุดเราได้ แค่นั้นแหละ โอ้ไม่สนุกเลย ผมชอบโหมดที่มันเลือก ability ได้มากกว่าวะแต่รู้สึกโหมดนี้มันทัวร์ winner มี winner ด้วยเหรอ เกมนี้มัน official ขนาดนี้เลยเหรอ รู้สึกเกมนี้มันแบบ ยังไงก็ไม่รู้สินะ แต่ก็โอเค อ่า ได้มาสองตัว โอเค นี่แหละ พลัง Dark Ranger เราต้องลัดเราต้องลัดเพื่อเอา minion ชิบหาย เอ้ย ได้นี่หว่า มันมันมี buff อยู่ขอให้เพื่อนเราฆ่าฆ่าได้เราก็ได้ buff ได้ minion อยู่ดี โอเค อ่า เนี่ยแหละ โอ้ระยะเท่าไหร่วะพันสองเลย โอเค ผมอยู่ safe ได้เนี่ย เอ๊ะส่ง unit ไป I pledge my loyalty อืม จริงเราต้องส่ง unit เลือดน้อยก่อนนะ What the fuck อ๋อ มันให้ส่งแถวสองเลยแถวแรกไม่ได้ ไม่รู้ทำไม น่าจะเป็นโหมดมันมั้ง โอเค ส่งไป เรามีตังร้อยสิบสองทำไมสีส้มนั่งสองร้อยอ่ะ ต้องมาส่งอะไรไปวะ ส่งเยอะหรืออะไร ผมเริ่มเยอะว่ะ ส่งไปส่งไป โอเค ไม่ไหวจริงจังอะเนี่ยฮีโร่ตรงนั้นเขาโกงก่อนเหรอ แต่รู้สึกว่าโหมดนี้มันจะเลือก ไม่ใช่แบบไอ้นี่นี่หว่าหยิบฮีโร่แล้วมันเลือก ability ได้ อันนี้แบบแบบเลือกฮีโร่เลย
Our warriors have engaged the enemy.
อะ อะไรวะนี่ไม่รู้อะเราก็ตายไปแล้วกัน เฮ้ยทำไมมันโหดจังเลยวะตายไม่ได้จริงจังอะเนี่ย เราต้องใช้นี่วะอุปกรณ์เสริม ซึ่งก็คืออันนี้ ช่วยได้ มันมีแค่ไซโคนเองเหรอ ไซโคนแม่งโคตร noob เลยอะอืมใช้ไซโคนได้ไหม <laughs> ใช้ได้แค่ตัวเดียวด้วยบ้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค มันต้องทำอะไรได้บ้างแหละ อันนี้เพิ่ม damage ไม่ดีอ่ะ ชิบหายต้านไม่ไหวเนี่ย โอเค โอเคดีอยู่โอ้แต่ mana หมดเลยอ่ะ ส่งไหมผมว่าต้องซื้อ item ว่ะ ไม่ไหวจริงๆนะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงตัวเลือดน้อย ตังสี่ร้อยเองนะสีส้มไปเจ็ดร้อยแล้วอะ ไอพวกเล่นบ่อยไอพวกเสพติดความตาย ไอพวกเสพติด map ห่วยแตก โอ้ มันต้องมันต้องมีทางต้องมีทาง เจน่ามี เอ โอ อี อยู่น่าทำได้ได้ โอเคอัพได้ไหมอัพได้ไหมไม่ได้ต้องรอเวลสี่คืออัพ damage bonus ก็ได้ เฮ้ย skeleton เราได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ส่ง unit ไปเอาตังค์เพิ่ม ส่งมังกรไป ได้อยู่ได้อยู่ ยิงไป เอา กระโหลกเราไปสู้ ส่งไปส่งไปส่งไป ต้องอะไรอะไรบ้างแหละจังหวะนี้ ส่งไปส่งตัวกากไป ไป ได้แล้วเอา dark minion เพิ่ม ไปเลย ไว้ โหดขึ้นขนาดไหนวะเอ้ยก็โหดขึ้นเยอะนะ ยิงตัวอากาศได้ไหม เอ้ยตังจะมาแล้วตังมาแล้วรีบส่งไป เรียกสี่ elemental จะเป็นกระโหลกอันเนี้ย ฟัก อะไรก็ได้ตอนนี้อะไรก็ได้จังหวะนี้ เอาตังมาเอาตังมา ได้อยู่ครับได้อยู่ทีมหนึ่งทีมหนึ่งโดนลุมทีมหนึ่งไม่ไหวทีมเราโปรกว่า เยอะไปเลย เยอะไปเลยไปเลย ส่งไปส่งไปส่งไป ยิงไปเดคลิป โอเคผมก็ตายไม่อยู่เนี่ย ผมว่าเราต้องซื้อ item ว่ะเอ้ยแป๊บหนึ่ง เอาเอาอ๋อมันค่อยๆมา ability มันค่อยๆมาโอเคอันนี้ตัวช่วยเคลียร์ wave ครับ เนี่ย ใช้ได้ครั้งเดียว summon unit โคตรแกร่ง เอ้ยเรา charm ได้เอ่อ เราเอาใครดีเอาตัวโหดเอาตัวโหด The fuck <laughs> ใจเย็น charm โอ้ shit เดี๋ยวเคลียร์นะเคลียร์แม่งเลย The fuck แม่ง ผมยิงไป ผมยิงมาทางนี้ ทำไมไปทางนู้นวะ โอเค เคลียร์ไป เออ โอเค ถ้าตายก็ใช้เวลาเกิดสามสิบวิเนี่ยมีคนตายไปแล้ว เดี๋ยวนะ ทำไมตาผมตังเยอะหรอวะ ผมลืมส่งเหรอผมนึกว่าผมลืมส่ง เอ้ย ทำไม่ตายวะ ตายเขาดีกว่าผมเยอะเลยผมโคตรกากเลยทำไม่ตาย อ่าได้เท่าไหร่อ่ะได้สิบโอ้โหบวกสิบโอเคดีกว่านี้เยอะ เดี๋ยวเอาบวกสิบไป เดี๋ยวไปเลยครับ ต้องซื้อ item ว่ะซื้อ item เลยได้บ้าง เออน้ำยาว่ะ ฟิลส่งไปส่งไป เราเป็นไงบ้าง แต่ถ้าเราใช้ไอ้นี่ฆ่าเราจะไม่ได้ เอ็กซ์ พี ฮะ เราต้องถ้าฆ่าได้ก็ควรจะฆ่าเอง โอ้อะไรเยอะแยะหมดเลย ตังเก้าพันโอเค ตรงไปตรงไปตรงไป ว่าผมอยากซื้อสักอย่างวะ ซื้ออะไรดีอะไรดีๆมั้งอะ ดูก่อนดิดูก๊อปก๊อปเอานี่ซื้ออะไรซื้อแต่ยา โอเคซื้อยาก็ซื้อยา ใจเย็น เอาคลิปเป็นพวกโอเคแม่งโคตรกากเลย แม่งอัพขั้นสองแล้วว่ะ เราต้องซื้อยาเหรอ ส่ง unit ไป เดี๋ยว เอาคลิปเป็นพวก ไปเลย โอ้หมดแล้วอะ ใจเย็น อ้าวโคตรแรงเลย โอ้โอ้มี ulti โห damage หมื่นหนึ่งทำไมโหดจังเลยวะ เรารอเกิดไป เรามีตังค์หมื่นสองโอเค อัพนี้ได้ อัพมา ส่ง unit เพิ่ม มันมันโหดจังเลยวะแล้ว มันมันโหดกันจังเลยวะ เล่นนี้เล่นบ่อย มันส่ง จากนั้นมาแล้วอ่ะ เดี๋ยว อินอินอิน ผมผมสายอะไรวะผมสาย AGI ใช่ไหม เอา AGI มาดิ สักอัน อ๋อแปด เอามาเลยก็ได้ซื้อแม่งซื้อแม่งให้หมด แป๊บ ไหนวะ อ๋อ ตั้งฮอตกี้ใหม่โอเคส่งไปส่งไปเอาตังค์เพิ่ม ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ไหนเว้ย เป็นแบบที่ไม่ต้องใช้สมองมากมายเลยจริงๆคุณแค่ต้องเล่นสักตาสองตาก็ได้ละ ยึดไม่ได้ ยึดแม่ง เออเออถ้าไม่ตาย อะไรไม่รู้เยอะแยะหมด เหมือนฝั่งเราชนะฮะฝั่งนู้นจะฝั่งนู้นจะตายแล้ว ฝั่งนู้นเหลือพลังชีวิตแค่สิบเจ็ด ไม่ไม่ไม่ทำไมแรงกันเลยโอ้ ใจเย็น ของเราโหดกว่า เอ่อถ้าเชดไลนิ่งได้นะ ไม่เป็นไรเราหน้าต้านได้แหละเราก็ส่งไปส่งไปส่งไป เดี๋ยวไปเลย ดูฝั่งนู้นเด้ ผมเกิดได้สิบวิรอดูฝั่งนู้น อืม สแตมปี ถ้าไม่ตาย แต่เดียวสแตมปี พุ่งมากินแม็ก ทำงานได้ด้วยเหรอโอเคได้เดี๋ยวทำบ้าง ฟูอินแม็กเหรอ แต่ผมลอง เอ จี Max บ้างดิ โอเคโอ้โอเค ไหวไหมวะ โอ้ shit ไม่ดี อยากได้อยากซื้อกรอบวะ ซื้อกล่องไหนวะ เอ่อโอเค โอเคซื้อกรอบซื้อกรอบซื้อกรอบ อ่ะผมสามหมื่นก็สามหมื่นฮะอึดขนาดนี้ต้องซื้อ ดูเลย กลายเป็น X Hero Siege ไปละ ไม่กลายเป็น Angel Arena ไปละเน้นตีเร็ว skill อื่นแม่งไม่ต้องสนใจละ ทีนั้นเหลือเหลือแค่สิบชีวิต เราก็สู้ต่อไป skeleton ผมไม่ออกมาเลยฮะ นี่แค่แสนนึง ส่งไปเรื่อย น่าจะได้ ผมว่าต้อง เอ จี Max อีกรอบนึง โอเค เอ จี Max โอเคพันหนึ่งเราไปเลย ว้าว อันตีผมไร้ประโยชน์สิ้นดี <laughs> คีบแม่งกากอะ ทำอะไรไม่ได้ เอาไปเอาไป ว่าไงได้เนี่ย ต้านไหวไหมจ๊ะ มันไปขั้นสามแล้ว เราไปเลย เราควบคุมฐานเพื่อนได้ด้วย โอเค ส่งไปส่งไปส่งไป จี Max ไปสองร้อยสี่แปดเกือบเลย โอ้รถถัง ได้ไหมคุมได้ไหม เอามา มาอยู่ฝั่งเดียวกันซะดีๆ อ้าวชนะแล้วฝั่งนู้นแพ้กลับไปเลยครับ ว้าว อ่าอะไรไม่รู้เยอะแยะ <laughs> ก็จบไปแล้วครับสำหรับ เอ่อ Hero Line War เมื่อกี้จะพูด <laughs> เอ Hero Siege ใช่ไม่ใช่ ก็เพลินๆนะ ผมไม่ได้เล่นตั้งนานกลับมาเล่นก็ ก็เหมือน Line Tower War แหละ แต่ ไม่ต้องใช้สติปัญญาอะไรมากก็เล่นไป ขำๆ ก็แมตช์ต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามชมกันต่อไปนะฮะ ส่วนตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ก็ไว้เจอกันคราวหน้า บ๊ายบาย